สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะรถเร็วนะคะ เพิ่งมาถึงสุไหงโกลกนะคะกำลังจะเทียบชานชาลานะคะแล้วก็นี่นี่ก็จะไปตันหยงมัสขบวนนี้ละค่ะ เที่ยงค่ะสวยมากค่ะ เที่ยงละค่ะอีกชั่วโมงค่ะ ได้ยินไหมคะ ในชอบในนี่ชอบไลฟ์สดนะจะขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องหรือว่าจะ มอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่หรือจะเดินตีนเดินเท้านี่ก็ไลฟ์สดหมดเลยติดโลกโซเชียลไลฟ์สด เออรถอยู่นะเออเห็นไหมมาแล้วค่ะ มาจากกรุงเทพนะคะ รถเร็วครับรถเร็วนะเออรถ
สถานีความแก้ไข ของสัมภาระของ เครื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟให้หันสถานีถึงท่านสัมภาระต่อไป
ไอ้ตู้นอนเออ นี่ไงยายตู้นี้ไงไปกรุงเทพสบาย
การรถไฟแห่งประเทศไทยมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
กรุงสุไหงโกลกสถานีอะไรอ่ะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ บางซื่อให้ยาย เออเขาเขาเปลี่ยนใหม่ไง Thailand Sekarang I dekat Thailand kereta api Bangkok. Kereta api ni dia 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 dari Bangkok. Sekarang dia baru sampai ke Sungai Kolok, Narathiwat, Thailand. Kereta api, kereta api Thailand. Ini ada aircon. Ada aircon kan? Sedap lah sejuk dalam ni. Ada tilam tidur.
สุไหงโกลกกันแต่หงอ apa สุไหงโกลกตกอ่ะอ่า อ๋อคุณจะไปตะหยงมานี่เองใกล้ๆนี่เองไม่ได้ไปกรุงเทพ แต่จะขึ้นขบวนนี้ค่ะ ถ้าไปกรุงเทพเนี่ยนี่ต้องนั่งตู้แบบนี้นะคะดูธรรมชาติข้างๆเย็นข้างในอ่ะ นั่งไปเรื่อยๆ ฮะ เออสบายตายายแอร์ก็เย็นด้วยข้างใน
เร็วนะ
ฮะ
วัน
ฮะ
คืนเลย
คืนนึงก็ ถึงกรุงเทพก็ประมาณเที่ยงไหม
ไม่ไหว
ไม่รู้อ่ะ สิบเก้าโมงสิบโมง เออแต่ว่าสบายนะยาย เย็นข้างใน นอนเหมือนที่นอนเลย นั่งรถทัวร์ไปไงล่ะอุ้ย ไม่ใช่สบายนะยะ
เออน่าจะที่เข้าบ้านไป
หรอ ที่สิบสองรถออกเที่ยง อีดอกรถออกเที่ยงกระเทยมาตั้งแต่เก้าเก้าโมงครึ่งสวยมาก แล้วเมื่อวานกระเทยจะบินกระเทยกระเทยจะบินบ่ายไฟบ่าย ไฟ delay เป็นหกโมงหกโมงครึ่ง มาถึงนี่มืดมาถึงนี่ทุ่มทุ่มทุ่มกว่าๆมาเลยก็มาถึงนี่ก็ประมาณ นั่งแท็กซี่มารถติดอะไรอีกกตาบารูก็ประมาณสองสองทุ่มสามทุ่มมาถึงด่าน เอาไปวันนี้อีกค่ะตอนเช้าอีกค่ะเลยยังนั่งรถไฟก็เลยเลยตื่นแต่เช้า ก็เลยไม่ทันรถเก้าโมงค่ะ มาถึงเก้าโมง ยี่สิบรถไม่มีแล้วค่ะรถธรรมดาก็ต้องรถรถเร็ว นั่งรถไฟเร็วเที่ยงก็ โรงแรมก็เช็คเอาท์แล้วใช่ไหมต้องรอ เพื่อนสาวอยากนั่งรถไฟค่ะ ยายอยากนั่งรถไฟอ่ะคนนี้ค่ะ เยวาดนะคะเพราะไม่ใช่เขาชื่อเยโซดาค่ะอุ้ยดูเขาเลื่อนโทรศัพท์สิคะ อุ้ย ร้อนนะคะที่นี่นะคะร้อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายค่ะ